หลังจากที่เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับท่าเตรียมความพร้อม เรารู้วิธีการที่จะยืนป้องกันทั้งในขณะที่ป้องกันคนมีบอลและป้องกันคนไม่มีบอล รู้วิธีการ หยุดวิ่งนะคะและพลิกกลับตัวทั้งในขณะที่มีลูกบาสเกตบอลอยู่ในมือและในขณะที่เราวิ่งโดยปราศจากลูกบาสเกตบอล ทักษะของการรับส่งบาสเกตบอลก็เป็นอีกทักษะหนึ่งนะคะที่เราจะต้องใช้ตลอดเวลาในขณะที่เราเล่นเกมบาสเกตบอลการรับและส่งบาสเกตบอลนั้น มีหลากหลายวิธีการนะคะแต่ว่าทักษะสำคัญสำคัญที่เรามักจะใช้กันอยู่เสมอๆในกีฬาบาสเกตบอลเราจะมาดูว่า เรามีวิธีการส่งบาส กันแบบไหนบ้าง เริ่มจากการส่งลูกบาสเกตบอลจากระดับอกนะคะอยู่ในท่าพร้อมจับลูกบาสเกตบอลไว้ก้าวเท้าขวาเพื่อที่จะใช้เป็นแรงส่งผลักลูกบอลออกไปจากระดับอกนะคะในขณะที่รับบอลการรับบอลนั้นเนี่ย เอามือทั้งสองข้างนะคะจะต้องผ่อนสบายๆรับบอลมาแล้วก็ให้บอลนั้นเนี่ยกระชับอยู่ตรงบริเวณระดับหน้าอกอยู่ในท่าพร้อมพร้อมกับผลักลูกบอลแล้วส่งไปในท่าเดียวกันค่ะจากระดับอก ในขณะที่ส่งลูกบาสเกตบอลนอกเหนือจากการ ก้าวเท้าขึ้นมาเพื่อให้มีแรงส่งแล้วการออกบอลจากระดับอกและการ สะบัดข้อมือเหยียดแขนตรงนะคะจะช่วยทำให้ทิศทางของบาสเกตบอลนั้นเนี่ยไปในทิศทางที่เราต้องการแล้วก็ลูกมีความเร็ว ทักษะการส่งบาสเกตบอลแบบที่สองเราเรียกว่าการส่งลูกกระดอนพื้นในบางจังหวะที่เราเห็นว่าคู่ต่อสู้นั้น สามารถที่จะแย่งบอลจากทิศทางที่เราส่งทางตรงได้เราเปลี่ยนจากการส่งทางตรงเป็นการส่งลูกลงพื้นนะคะดูจังหวะของการส่งลูกกระดอนลงพื้นค่ะ ใช้ทักษะและท่าทางเหมือนกับการส่งบอลระดับอกทุกอย่างเพียงแต่ว่าแทนที่จะสะบัดบอลออกเป็นทางตรงในแนวระดับอกเราเปลี่ยนเป็นส่งบอลกระแทกลงไปที่พื้น การส่งลูกบอลเหนือศีรษะเป็นการส่งบาสเกตบอลอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่จะหลีกเลี่ยงการถูกแย่งลูกบาสเกตบอลจากคู่ต่อสู้รูปแบบของการส่งบาสเกตบอลเหนือศีรษะนั้นเราจะจับบอลขึ้นไปอยู่เหนือศีรษะแล้วโน้มตัวลงไปเพื่อให้มีแรงส่งพร้อมกับเหวี่ยงแขนทั้งสองออกไปพร้อมๆกันค่ะเรามาดูค่ะ ในการส่งบาสเกตบอลนั้นในบางจังหวะของเกมการเล่นเราต้องการให้เกิดความรวดเร็วและต้องการให้เพื่อนนั้นเนี่ยวิ่งไปข้างหน้าอย่างเร็วการส่งลูกบาสเกตบอลสองมืออาจจะทำได้ช้าและไม่ทันกับเกมการแข่งขันเพราะฉะนั้นการทักษะการส่งลูกบาสเกตบอลมือเดียวก็เป็นอีกทักษะหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องฝึกให้กับนักกีฬาทุกคนค่ะ